สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ร้านปอชัยพรการช่างครับผม วันนี้มาทำการเปลี่ยนพัดลมหนึ่งตัว พัดลม เห็นไหมเอ่ย เละหมดแล้ว ร้านนี้ก็สิบแปดเดือน ติดตั้งให้ตั้งแต่เดือนเมษา นี่ครับผม ก็เปลี่ยนพัดลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ของใหม่ สภาพ เละไปหน่อย เปลี่ยนใหม่แล้วหนึ่งตัว นี่คือสภาพผลงานสิบแปดเดือน ครับผมก็ขอลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ